สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอคือนักร้องหญิงเสียงทรงพลังที่ร้องเพลงแทนความรู้สึกผู้หญิงแบบดุดัน จนเธอถูกขนานนามว่าเป็นนักร้องหญิงสายปะทะ
เพราะความสามารถนี่แหละค่ะคุณอาขาคุณภาพแล้วก็พลังเสียงนะคะทำให้เธอคนนี้เนี่ยเป็นตัวแม่ในวงการเพลงมา สามสิบ ปีค่ะ แต่ตอนนี้จากนักร้องสายประทะมาเป็นนักร้องสายธรรมะแล้วค่ะ
เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะฮะเธอปลงกับชีวิตในทุกด้านไม่กังวลเรื่องชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเธอทำได้อย่างไรไปคุยกับเธอครับปาน ธนพรแวกประยูร
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะสวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับคุณปานครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
<chuckles>
โอ้โห กลับกลายเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลยเหรอ
ค่ะ ก็ค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนค่ะ
อืม
ค่อยๆ
เอาค่อยเอาค่อยๆเหรอ
ใช่ค่อยๆค่ะ <laughs>
เออแต่กี้ที่เราพูดว่าเป็นนักร้อง สายปะทะ
อ๋อ
รู้สึกยังไงกับคำนี้สายปะทะเหมือนเหมือนแบบ
อ๋อเหมือนมีอาวุธตลอดเวลา <laughs> อาวุธอยู่ในปากฮะ <chuckles>
เออมีอาวุธ <laughs> เหมือนมีอาวุธอยู่ตลอดเวลา อื มอืม
ก็เป็นนักร้องสายปะทะบางคนเขาก็ไปเรียกว่าเป็นตัวแม่เนาะสมัยนี้เนาะเขาจะแล้วแต่บัญญัติศัพท์เออดีแต่ว่าเขาเพราะว่าว่าเขาไว้
ดีว่า อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่
เยอะมากจริงๆค่ะผ่านเพลงใช้ใช้เสียงเนาะใช้เสียงเล่าเล่าแทนความรู้สึกของผู้หญิงในชุดภาษาที่
เออ
ตรงไปตรงมา ในยุคนั้นซึ่งไม่ค่อยมีใครทำ
อืม
เราก็เหมือนแบบเป็นยุคแบบเบิกเบิกความมันก็อาจจะเป็นเราอยู่ในความทรงจำของคนแล้วเราเราทำไว้จำนวนมาก
<laughs> ชอบจังเลยเป็นนักร้องดีว่า
<laughs> ว่าผู้ชายว่าอะไรไปเรื่อยค่ะ
เออ
พูดครบมุมแล้วนะคะ
<laughs> เหรอ
ครบหมดแล้วปานจะพูดเสมอว่าเวลาเวลาเราเจอแฟนคลับหรือว่าใครที่บอกโหชอบเพลงพี่ปานมากปานจะถามกลับก่อนเลยชีวิตเธอดีใช่ไหม
อ่ะอ่ะ
<laughs> โธ่
ถูกป่ะชีวิตรักดีอยู่ใช่ไหม
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
้
คือถ้าเป็นว่าคนฟังเพลงปานธนพรมันต้องมีอะไรอะค่ะคุณอามมันต้องมีอะไรในใจบางอย่างที่แบบไม่ปกติ
มันต้องเจ็บแค้น
เออมันต้องมีอะไรอะ
ที่ฟังแล้วมันใช่
ใช่ไหม
โดน
ดราม่าค่ะเป็นแบบดราม่าเป็นเจ้าแม่ดราม่า
ซึ่งตอนนั้นเพลงโอ้โหเกือบทุกเพลงเลยพี่ปาน
เออ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ตบมือข้างเดียว
อืม
อ่า
เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้
อ่าค่ะ
นี่มันเหมือนพูดแทนใจ
อืม
พูดแทนผู้หญิง
ผู้หญิงหรือหญิงร้ายชายเลว
อันนี้หนักเลยแล้วนะ
ก็ทั้งสองฝั่งไปเลยจะว่าแต่ผู้หญิงก็ไม่ได้แต่อันนึงที่แบบคนร้องได้เด็กเด็กร้องได้หมดหนุ่มบ่าวสาวปาน
อ่าอันนี้อันนี้ค่อยๆฉีกออกไปอีกตลาดนึงค่อยยังชั่วหน่อย
อาฉีกออกไป
ค่อย
<laughs> ค่อยเบา
อืม
ยังชั่วหน่อย
ลงหน่อย
ก็เบาลงนิดนึงค่ะ
<laughs> เออก็คือเป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงแล้วมันไปโดนใจคนที่เจ็บแค้น เอ่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือว่าในเรื่องเอ่อของการที่ตัวเอง
ค่ะ
อืม
ผิดหวัง
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ปานไปร้องเพลงที่ไหนแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยฟังเพลงไปร้องไห้ไป
อืม
อันนี้เหมือนว่าเป็นเรื่องปกติแต่คุณปานซึ่งเห็นคนนั้นอะร้องไห้จากเพลงของตัวเอง
อืม
อืม
ก็รู้สึกผิดด้วย
คือถ้าพูดกันในตัวงานก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่เราเข้าไปทัช อะไรบางอย่างของเขาได้ปานก็อาจจะรู้สึกผิดตรงที่ว่าเฮ้ย บางครั้งอ่ะ
อืม
คนเราอ่ะแผลมันกำลังจะหาย
อืม
เราเป็นคนไปสะกิดให้เขาเปิดบาดแผลใหม่หรือเปล่า
ขยี้อีก
ด้วยเสียงเราหรือเปล่าไปขยี้อะไรไหมเวลาที่เราเห็นอย่างนี้เราก็รู้สึกโอ้โหเขาคงเจ็บมากเนาะเราก็อาจจะรู้สึกได้รับผลกระทบนั้นมาบ้างเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เราก็เห็นเราก็ก็รู้สึกแย่เหมือนกันอะไรเงี้ยแย่ไปด้วย
หมายถึงว่าเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ตรง
อืม
ตรงข้างหน้าเราเลยเหรอ
ตรงหน้าข้างหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่แบบเสียงดังอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
บรรยากาศมันเสียงดังคนกำลังเฮสนุกคลึกครื้นอย่างเงี้ยค่ะมันจะเห็นมวลมวลสรรพชีวิตที่แบบโต๊ะนี้สนุกโต๊ะนี้แบบอุ้ยเฮมันอ่ะในขณะที่คนนี้ร้องไห้ในขณะที่อีกคนก็อาจจะนั่งฟังเฉยๆเราจะเห็นอากัป
เออ
อื
กิริยา
ม
ในที่ที่เดียวกันที่ไม่เหมือนกันที่ react มากับ
อ๋อ
มาถึงเรา
เพลงเพลงเดียวกันอย่างเงี้ยเราก็สังเกตแล้วเราก็เออเนาะมันก็มีอิทธิพลต่างกันนะอยู่ที่ว่าใครมีแผลอะไร
เออ
อา ใช่
ใช่ไหม
อืม
ๆ ๆ อุ๊ย แต่ต้องยอมรับในยุคนั้นน่ะ เป็นยุคของพี่ปานจริง
อืม
ๆ เห็นบอกว่าความดังของเราอะ
ค่ะ
มันทำให้เราเป็นโรคโรคหนึ่ง
อ
ที่ชื่อืว่าโรคซุปเปอร์สตาร์
ม เออเขาเรียกว่าเป็นโรคเอาแต่ใจมันจะเกิดขึ้นได้เวลาที่เราทำงานหนักเวลาน้อยทุกคนคาดหวังจากเราอันนี้ส่วนหนึ่งอยากให้งานออกมาดีเราก็จะโดนกดดันส่วนหนึ่งด้วยแต่ในอีกส่วนหนึ่งก็มีความเอาแต่ใจด้วยไปอันนี้ไม่อยากทำไม่เอาเวลาน้อยอยากนอนไม่เอาอันนั้นไม่ไปได้ไหมอันนี้ไม่อะไรได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีมันจะเป็นอาการบางอย่างอ่ะเออมันอาจจะ overload ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาแต่ใจนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นเพราะเราโหลดมากหรือเปล่าคะ?
จริงเหรอปานธนพรมีอาการแบบนั้นเหรอ
ค่ะ โอ้ยปานเป็นคน
เหวียงหน้าโกรธหน้าเกรี้ยวเอาแต่
ใช้คำว่าหน้าหมาได้เลยค่ะคุณอาปานเป็นคนหน้าหมาพอสมควรเลยค่ะใช่ค่ะคือถ้าถ้าไม่อะไรอ่ะแล้วแบบปันหน้าหมาหมาเงียบๆทุกคนจะถอยห่างหมดเลยค่ะ
<laughs> อ่ะจริงเหรอ
อืม
เออเขาจะรู้แล้วเฮ้ยมันมันมาแล้วมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกเจตุ้มมาแล้วนะตุ้มอะไรตุ้มเมง <laughs> เออเขาต้องต้องให้เราอยู่เงียบๆนิดนึงอย่างเงี้ยเออปันก็จะต้องนั่งแบบเงียบๆแป๊บหนึ่งให้มันแบบข้างในมันคำดาวลงแล้วก็อ่ะทำงานใหม่
อา
แล้วอะไรที่ทำให้เปลี่ยน
ปานว่าชีวิตเขาสอนเราค่ะคุณอาชีวิตเวลาหลายๆอย่างในในการทำงานที่เรากว้างขึ้นใช่ไหมคะการทำงานมีค่ายแบบนึงการทำงานที่ออกไปข้างนอกได้เห็นอะไรมากขึ้นก็อีกแบบนึงการได้เจอผู้คนมากมายหลากหลายก็พวกนี้คือเป็นบทเรียนทั้งหมดมันเหมือนคนเราเวลาเดินทางอ่ะมันต้องดูด้วยว่าข้างทางมีอะไรมันต้องหัดสังเกตใช่ไหมคะเราไม่ได้ว่าจะมองแต่เป้าหมายโดยที่ไม่มองข้างทางเลยว่ามีอะไรบ้างที่ร่วมทางไปกับเราร่วมทุกข์ร่วมสุขมันจะเกิดการเห็นใจกันมากขึ้นตัวปันเองก็รู้สึกว่าพอเรามาเริ่มแก่ค่ะคุณอามันก็รู้สึกคำดาวลงอะไรมันก็ช้าลงเรารู้สึกว่าทุกอย่างเราอยากช้าลงเราเบื่อแล้วอย่างเงี้ยกับความความเร็วความอะไรที่เราต้องแข่งกับเวลาอะไรทุกทุกอย่างเงี้ยเราอยากอยู่เงียบๆในโลกเงียบๆของเราเรามาค้นพบว่าเรามีความสุขเวลาที่เราอยู่เงียบๆอะไรพวกนี้ค่ะความสงบต่างหากที่เรารู้สึกว่าเราเออเราไม่เคยเจอแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากรู้จักคำว่าสงบจริงๆมันคืออะไรกันแน่มันใช่แค่ความเงียบจริงๆหรอ เงียบมีกี่ระดับอย่างเงี้ยเริ่มอยากค้นหา
อืม เหมือนว่าเริ่มมองทะลุรักโลภโกรธหลง
มันมองเข้ามาในใจมากกว่าคุณอาจริงๆอะตอนนั้นปานไม่ได้รู้อะไรเลย
เหรอ
การศึกษาธรรมะของปานคือแบบปานไม่ได้รู้อะไรเลยปานไม่รู้บาลีปานไม่ได้ไปทางแบบปริยัติหรืออะไรเลยแล้วก็คืออ่านก็อ่านเป็นแบบข้อคิดคำคมอะไรไปมันก็เตือนเราได้แวบๆอะ แต่เดี๋ยวมันก็กลับมาทุกข์อีกอยู่ดีอะ เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรมากกว่า
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ